เรื่องหมอนวดโดนจ้างไปนวดผีในป่าช้าโบราณ ค่ำคืนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีเสียงเคาะประตูดังก้องขึ้นที่บ้านของหมอนวดชื่อต้อย เธอเป็นหมอนวดที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านและมักจะรับงานนวดถึงบ้านในยามค่ำคืน ใครนะ ต้อยถามด้วยเสียงงัวเงีย ผมขอให้คุณไปนวดให้หน่อยได้ไหม เสียงชายคนหนึ่งดังมาจากนอกประตู ต้อยเปิดประตูออกแล้วเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ประตูชายคนนั้นสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวและกางเกงดำหน้าตาดูเรียบร้อยแต่สิ่งที่ทำให้ต้อยสะดุ้งคือชายคนนี้ดูซีดเซียวและมีรอยยิ้มที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ คุณต้องการให้ไปนวดที่ไหนครับต้อยถาม ที่ป่าช้าโบราณครับชายคนนั้นตอบ ต้อยตกใจป่าช้าโบราณนั่นมันที่ไหนครับ ชายคนนั้นพยักหน้าไม่ไกลจากที่นี่ครับผมจะพาคุณไป ต้อยรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติแต่เธอก็ไม่กล้าปฏิเสธเธอจึงตัดสินใจเดินตามชายคนนั้นไป เมื่อพวกเขาไปถึงป่าช้าโบราณต้อยสังเกตเห็นว่าบรรยากาศรอบข้างเงียบผิดปกติแม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็ไม่มีเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ดังแหวกอากาศอย่างน่ากลัว นี่มันที่ไหนเนี่ยต้อยคิดในใจเธอรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ เมื่อพวกเขาไปถึงหลุมศพหลังหนึ่งชายคนนั้นหันมามองต้อยคุณช่วยนวดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ต้อยพยักหน้าแล้วเริ่มนวดให้ชายคนนั้นเธอสังเกตเห็นว่าผิวของชายคนนั้นเย็นชืดผิดปกติแต่เธอก็พยายามทำตัวเป็นปกติ คุณเป็นใครคะต้อยถาม ชายคนนั้นยิ้มผมเป็นคนที่ถูกฝังอยู่ที่นี่ผมเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน ต้อยตกใจคุณเป็นผีเหรอคะ ชายคนนั้นพยักหน้าใช่ครับผมอยากให้คุณนวดให้ผมหน่อยเพราะผมปวดไม่มาก ต้อยรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นแต่เธอก็ยังคงนวดให้ชายคนนั้น เมื่อเธอนวดเสร็จชายคนนั้นยิ้มขอบคุณมากครับผมรู้สึกดีขึ้นมาก ต้อยพยักหน้าไม่เป็นไรครับ ชายคนนั้นทำท่าทางเหมือนจะยิ้มคุณเป็นหมอนวดที่ดีมากผมจะไม่ลืมสิ่งที่คุณทำเพื่อผม ต้อยรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติแต่เธอก็ไม่กล้าถามอะไรเธอจึงตัดสินใจเดินออกจากป่าช้าโบราณ เมื่อเธอเดินออกมาข้างนอก เธอเห็นชายคนนั้นค่อยๆหายไปในความมืด ตั้งแต่นั้นมาต้อยก็ไม่เคยไปที่ป่าช้าโบราณอีกเลยแต่บางคืน ที่เงียบสงัดเธอก็ยังได้ยินเสียงเคาะประตูดังก้องขึ้นและรู้สึกได้ว่ามีใครสักคนกำลังจ้องมองเธออยู่ และเธอก็รู้ว่าเรื่องราวของหมอนวดที่โดนจ้างไปนวดผีในป่าช้าโบราณยังไม่จบลง
เรื่อง ผีมาซื้อทองไปฝากแฟน ร้านทองเล็กๆชื่อ ร้านทองสุขใจ ตั้งอยู่กลางตลาดเก่าเจ้าของร้านชื่อต้อม เป็นหญิงสาววัยกลางคนที่สืบทอดกิจการจากพ่อแม่เธอเป็นคนใจดีและขยันทำงานแต่คืนนั้นเป็นคืนที่เธอจะไม่มีวันลืม ค่ำวันนั้นต้อมกำลังจะปิดร้านเธอได้ยินเสียงกระดิ่งประตูดังก้องขึ้นอย่างช้าๆเธอหันไปมองแล้วเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ประตูชายคนนั้นสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวและกางเกงดำหน้าตาดูเรียบร้อยแต่สิ่งที่ทำให้ต้อมสะดุ้งคือชายคนนี้ดูซีดเซียวและมีรอยยิ้มที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ สวัสดีครับชายคนนั้นทักทายด้วยน้ำเสียงเรียบๆสวัสดีค่ะต้อมตอบด้วยเสียงสั่นเครือมีอะไรให้ช่วยไหมคะ ผมอยากซื้อสร้อยทองครับชายคนนั้นพูดสร้อยเส้นเล็กๆนะครับ ต้อมพยักหน้าแล้วพาชายคนนั้นไปที่ตู้โชว์สร้อยทองนี่ค่ะสร้อยเส้นนี้สวยมากเป็นทอง 96.5% ค่ะ ชายคนนั้นมองสร้อยเส้นนั้นอย่างตั้งใจแล้วพยักหน้าผมเอาสร้อยเส้นนี้แหละครับ ต้อมยิ้มแล้วเริ่มทำบิลให้ราคา 15,000 บาทค่ะ ชายคนนั้นยื่นเงินสดให้ต้อมอย่างเรียบร้อยต้อมรับเงินมาแล้วสังเกตว่าเงินนั้นเย็นชืดผิดปกติแต่เธอก็ไม่คิดอะไรมาก ขอบคุณมากค่ะต้อมพูดแล้วยื่นสร้อยทองให้ชายคนนั้น ชายคนนั้นรับสร้อยทองมาแล้วยิ้มขอบคุณครับผมจะเอาไปฝากแฟน ต้อมพยักหน้าหวังว่าแฟนจะชอบนะคะ ชายคนนั้นยิ้มอีกครั้งแล้วเดินออกจากร้านอย่างช้าๆเมื่อเขาออกไปต้อมสังเกตเห็นว่าเงาสะท้อนของชายคนนั้นในกระจกไม่ชัดเจนและบางครั้งก็หายไปเลย นี่มันไม่ใช่คนปกติแน่ๆต้อมคิดในใจเธอรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ คืนนั้นต้อมนอนไม่หลับเธอคิดถึงชายคนนั้นตลอดเวลาจนกระทั่งเช้าวันต่อมาเธอตัดสินใจไปที่ตลาดเพื่อถามเพื่อนบ้านเกี่ยวกับชายคนนั้น ต้อมเห็นชายคนนั้นด้วยหรือเพื่อนบ้านคนหนึ่งถามด้วยเสียงตกใจ ใช่ค่ะเขามาซื้อสร้อยทองที่ร้านฉันต้อมตอบ เพื่อนบ้านทำหน้าเศร้าชายคนนั้นชื่อเอกเขาเสียชีวิตในอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อ2 ปีก่อนแฟนของเขาชื่อน้ำยังคงเศร้าโศกกับการจากไปของเขา ต้อมรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นแต่เธอก็ยังคงยืนหยัดอยู่แล้วเขามาซื้อสร้อยทองทำไม เพื่อนบ้านพยักหน้าเอกเคยสัญญากับน้ำว่าเขาจะซื้อสร้อยทองให้เธอแต่เขาเสียชีวิตก่อนที่จะทำได้บางทีเขาอาจจะกลับมาเพื่อทำตามสัญญานั้น ต้อมรู้สึกได้ถึงความเศร้าที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวของชายคนนั้นเธอจึงตัดสินใจไปหาน้ำที่บ้านของเธอ เมื่อต้อมไปถึงบ้านของน้ำ เธอเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ริมระเบียงหน้าตาดูเศร้าโศก สวัสดีค่ะต้อมทักทาย น้ำหันมามองต้อมสวัสดีค่ะมีอะไรให้ช่วยไหมคะ ต้อมยื่นสร้อยทองให้น้ำนี่ค่ะสร้อยทองเส้นนี้ชายคนหนึ่งชื่อเอกให้ฉันนำมาให้คุณ น้ำรับสร้อยทองมาแล้วน้ำตาคลอเบ้าเอกเขายังจำสัญญาที่ให้ไว้กับฉัน ต้อมรู้สึกได้ถึงความเศร้าที่เพิ่มขึ้นในใจของเธอเขารักคุณมาก น้ำพยักหน้าขอบคุณที่นำสร้อยทองมาให้ฉัน ตั้งแต่นั้นมาต้อมก็ไม่เคยเห็นชายคนนั้นอีกเลยแต่บางคืนที่เงียบสงัดเธอก็ยังได้ยินเสียงกระดิ่งประตูดังก้องขึ้นและรู้สึกได้ว่ามีใครสักคนกำลังยืนอยู่ที่ประตู และเธอก็รู้ว่าเรื่องราวของผีที่มาซื้อทองไปฝากแฟนยังไม่จบลง
เรื่องผีสิบล้อมาเที่ยวคาราโอเกะ คืนนั้นอากาศเย็นชื้นฟ้ามืดมิดไร้ดวงดาวร้านคาราโอเกะเล็กๆริมทางหลวงที่ชื่อว่า ร้านเสียงสวรรค์ยังคงเปิดให้บริการอยู่แม้จะดึกดื่นแล้วก็ตามเจ้าของร้านชื่อเปียก นั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์กำลังนับเงินที่ได้มาวันนี้อย่างขมีขมันเขาได้ยินเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ข้างทางอย่างแรงจนทำให้ประตูไม้เก่าๆของร้านสั่นสะเทือน เฮ้ยลมแรงจริงๆว่าเปียกบ่นพลางลุกขึ้นไปปิดประตูให้แน่นหนาขึ้น ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์รถสิบล้อดังก้องมาจากทางไกลเปียกหันไปมองทางถนนแล้ว เห็นรถสิบล้อคันใหญ่คันหนึ่งค่อยๆจอดลงหน้าปากซอยรถคันนั้นดูเก่าและมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมดแต่ที่แปลกคือไม่มีใครลงมาจากรถเลย รถใครวะไม่เห็นคนขับเปียกคิดในใจแต่เขาก็ไม่คิดอะไรมากเพราะบางทีคนขับอาจแวะเข้าห้องน้ำข้างทางก็ได้ ไม่กี่นาทีต่อมาประตูร้านคาราโอเกะเปิดออกเองอย่างช้าๆพร้อมกับเสียงลมเย็นพัด เข้ามาในร้านเปียกรู้สึกขนลุกแต่เขาก็พยายามทำเป็นไม่สนใจ สวัสดีครับเสียงทักทายดังขึ้น เปียกหันไปมองแล้วเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ประตูชายคนนั้นสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวและกางเกงยีนหน้าตาดูเรียบร้อยแต่สิ่งที่ทำให้เปียกสะดุ้งคือชายคนนี้ดูเหมือนจะลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อย สวัสดีครับเปียกตอบด้วยเสียงสั่นเครือเข้ามาเลยครับ ชายคนนั้นเดินเข้ามาในร้านอย่างช้าๆแล้วนั่งลงที่โซฟาในห้องคาราโอเกะผมอยากร้องเพลงหน่อยได้ไหมครับ ได้สิครับเปียกตอบพยายามทำตัวเป็นปกติจะร้องเพลงอะไรดี เพลงสิบล้อคอยรักครับชายคนนั้นตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆเปียกรู้สึกขนลุกอีกครั้งเพราะเพลงนี้เป็นเพลงเก่าที่ไม่ค่อยมีใครร้องแล้วแต่เขาก็ไม่กล้าปฏิเสธจึงตั้งเพลงให้ชายคนนั้น เมื่อเพลงเริ่มขึ้นชายคนนั้นก็เริ่มร้องด้วยเสียงที่ไพเราะและเศร้าสร้อยแต่สิ่งที่ทำให้เปียกตกใจคือเสียงร้องนั้นดังก้องไปทั้งร้านแม้ว่าชายคนนั้นจะไม่ได้ถือไมโครโฟนเลยก็ตาม ระหว่างที่ชายคนนั้นกำลังร้องเพลงเปียกสังเกตเห็นว่าเงาสะท้อนของชายคนนั้น ในกระจกห้องคาราโอเกะไม่ชัดเจนและบางครั้งก็หายไปเลย นี่มันไม่ใช่คนปกติแน่ๆเปียกคิดในใจเขารู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ เมื่อเพลงจบลงชายคนนั้นหันมามองเปียกแล้วยิ้มอย่างเศร้าๆขอบคุณครับผมไม่ได้ร้องเพลงมานานแล้ว ไม่เป็นไรครับเปียกตอบด้วยเสียงสั่นเครือคุณเป็นคนขับรถสิบล้อหรือเปล่าครับ ชายคนนั้นพยักหน้าใช่ครับผมเคยเป็นคนขับรถสิบล้อแต่ผมเสียชีวิต ในอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อนรถผมเสียหลักหลุดออกจากทางหลวงตกลงไปในเหว เปียกรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นแต่เขาก็ยังคงยืนหยัดอยู่แล้วคุณมาที่นี่ทำไมครับ ผมแค่อยากร้องเพลงอีกครั้งชายคนนั้นตอบเพลงนี้เป็นเพลงโปรดของผมตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ผมมักจะร้องเพลงนี้ทุกครั้งที่ขับรถผ่านทางนี้ เปียกรู้สึกได้ถึงความเศร้าที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียงของชายคนนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะไม่ถามอะไรเพิ่มเติม คุณอยากร้องเพลงอีกไหมครับเปียกถาม ชายคนนั้นยิ้มไม่เป็นไรครับผมขอร้องแค่เพลงนี้ก็พอขอบคุณที่ให้โอกาสผม หลังจากนั้นชายคนนั้นก็ลุกขึ้นและเดินออกจากร้านอย่างช้าๆเมื่อเขาออกไปประตูร้านก็ปิดลงเองอย่างเงียบเชียบ เปียกรีบวิ่งไปที่หน้าต่างเพื่อมองดูรถสิบล้อคันนั้นแต่รถคันนั้นได้หายไปแล้ว เหลือเพียงความเงียบและความมืดมิดของคืนนั้น ตั้งแต่นั้นมาเปียกก็ไม่เคยเห็นชายคนนั้นอีกเลยแต่บางคืนที่เงียบสงัดเขาก็ยังได้ยินเสียงเพลงสิบล้อคอยรัก ดังมาจากห้องคาราโอเกะ แม้ว่า
เรื่องผีจ้างหมอลำซิ่งไปดู ค่ำคืนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีเสียงดนตรีซิ่งดังลั่นมาจากบ้านหลังหนึ่งบ้านหลังนั้นเป็นบ้านเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานานแต่คืนนี้กลับมีแสงไฟสว่างไสวและเสียงหมอลำซิ่งดังลั่นออกมา เฮ้ยนั่นเสียงอะไรวะหมอลำหนุ่มชื่อตั้มถามเพื่อนของเขาที่ชื่อบอย ไม่รู้ดิไปดูกันไหมบอยตอบ ตั้มและบอยตัดสินใจเดินไปที่บ้านหลังนั้นเมื่อพวกเขาไปถึงพวกเขาเห็นกลุ่มคนกำลังนั่งดูการแสดงหมอลำซิ่งอย่างสนุกสนาน เฮ้ยนี่มันบ้านร้างไม่ใช่เหรอตั้มถาม ใช่แต่ดูเหมือนจะมีคนมาจัดงานกันบอยตอบ พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านและเห็นหมอลำซิ่งคนหนึ่งกำลังแสดงอยู่บนเวทีหมอลำคนนั้นสวมชุดสีสันสดใสและร้องเพลงอย่างไพเราะ สวัสดีครับตั้มทักทาย หมอลำคนนั้นหันมามองตั้มและบอยสวัสดีจ้าพวกหนูมาดูการแสดงเหรอ ครับพวกผมได้ยินเสียงดนตรีเลยมาดู ตั้มตอบ หมอลำคนนั้นยิ้มดีจ้าพวกหนูนั่งดูได้เลย ตั้มและบอยนั่งลงและดูการแสดงอย่างสนุกสนานแต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาเริ่มสังเกตเห็นว่าคนดูในห้องนั้นดูแปลกๆบางคนดูซีเซียวและมีรอยยิ้มที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ เฮ้ยบอยนั่นคนหรือผีวะตั้มถามด้วยเสียงสั่นเครือ ไม่รู้ดิแต่มันดูน่ากลัวจังบอยตอบ เมื่อการแสดงจบลงหมอลำคนนั้นเดินมาหาตั้มและบอยขอบใจมากจ้าที่มาดูการแสดงของป้า ไม่เป็นไรครับตั้มตอบแต่ป้าคิดยังไงกับคนดูที่นี่ครับ หมอลำคนนั้นทำท่าทางเหมือนจะยิ้มพวกเขาเป็นผีจะพวกเขาจ้างป้ามาแสดงให้ดู ตั้มและบอยตกใจผีอะไรครับ หมอลำคนนั้นพยักหน้าผีในบ้านหลังนี้ชอบดูการแสดงหมอลำซิ่งพวกเขาจ้างป้ามาแสดงให้ดูทุกคืน ตั้มรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นแล้วป้าทำยังไงครับ หมอลำคนนั้นทำท่าทางเหมือนจะยิ้มป้าก็แค่แสดงให้พวกเขาดูจะพวกเขาไม่ทำร้ายใคร บอยพยักหน้าแล้วพวกเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงครับ หมอลำคนนั้นทำท่าทางเหมือนจะยิ้มพวกหนูต้องรอจนกว่าการแสดงจะจบแล้วพวกหนูก็จะออกจากที่นี่ได้ ตั้มและบอยรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติแต่พวกเขาก็ไม่กล้าปฏิเสธพวกเขาจึงตัดสินใจนั่งรอจนกว่าการแสดงจะจบ เมื่อการแสดงจบลงพวกเขาเห็นคนดูในห้องนั้นค่อยๆหายไปในความมืด เฮ้ยนี่มันอะไรกันตั้มถาม หมอลำคนนั้นทำท่าทางเหมือนจะยิ้มพวกเขาเป็นผีจะพวกเขาชอบดูการแสดงหมอลำซิ่ง ตั้มและบอยรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นแต่พวกเขาก็ยังคงยืนหยัดอยู่ แล้วป้าจะทำยังไงต่อไปครับตั้มถาม หมอลำคนนั้นทำท่าทางเหมือนจะยิ้มป้าก็จะกลับบ้านจะพวกหนูก็กลับบ้านได้แล้ว ตั้มและบอยพยักหน้าแล้วเดินออกจากบ้านเมื่อพวกเขาเดินออกมาข้างนอกพวกเขาเห็นหมอลำคนนั้นค่อยๆหายไปในความมืด ตั้งแต่นั้นมาตั้มและบอยก็ไม่เคยไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลยแต่บางคืนที่เงียบสงัดพวกเขาก็ยังได้ยินเสียงดนตรีซิ่งดังมาจากบ้านหลังนั้นและรู้สึกได้ว่ามีใครสักคนกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ และพวกเขาก็รู้ว่าเรื่องราวของผีที่จ้างหมอลำซิ่งไปดูยังไม่จบลง
เรื่องไรเดอร์โดนมนต์ปิดตา คืนนั้นฟ้ามืดมิดไรเดอร์หนุ่มชื่อโจ้กำลังขับมอเตอร์ไซค์ส่งของไปยังบ้านหลังหนึ่งที่อยู่กลางทุ่งนาเขาได้รับออเดอร์จากแอปส่งอาหารให้ไปส่งข้าวกล่องให้ลูกค้าที่ชื่อคุณป้าแดงซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองออกไปประมาณ10 กิโลเมตร ทำไมต้องไปไกลขนาดนี้ด้วยวะโจ้บ่นพลางขับรถไปตามถนนลูกรังที่คดเคี้ยว เมื่อเขาใกล้ถึงจุดหมายเขาเริ่มสังเกตเห็นว่าบรรยากาศรอบข้างเงียบผิดปกติแม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็ไม่มีเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ดังแหวกอากาศอย่างน่ากลัว นี่มันที่ไหนเนี่ยโจ้คิดในใจเขารู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ เมื่อเขาไปถึงบ้านหลังเล็กๆที่อยู่กลางทุ่งนาเขาเห็นแสงไฟสลัวๆจากหน้าต่างบ้านเขาจอดรถแล้วเดินไปที่ประตูบ้าน สวัสดีครับผมมาส่งของครับโจ้พูดด้วยเสียงดังพอประมาณ ประตูบ้านเปิดออกเองอย่างช้าๆโจ้รู้สึกขนลุกแต่เขาก็พยายามทำตัวเป็นปกติเขาเดินเข้าไปในบ้านและเห็นหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ สวัสดีครับคุณป้าแดงใช่ไหมครับโจ้ถาม หญิงชราพยักหน้าใช่จ้ะข้าวกล่องที่หนูส่งมาอยู่ไหนจ๊ะ โจ้ยื่นข้าวกล่องให้หญิงชรานี่ครับข้าวกล่องของป้าครับ หญิงชรารับข้าวกล่องมาแล้วยิ้มขอบใจมากจ้า โจ้รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติแต่เขาก็ไม่กล้าถามอะไรเขาจึงตัดสินใจเดินออกจากบ้าน เมื่อเขาเดินออกมาข้างนอกเขาเห็นมอเตอร์ไซค์ของเขาหายไป เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ฉันไปไหนโจ้ตกใจเขามองไปรอบๆแต่ไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ของเขาเลย ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากในบ้านเขาหันไปมองแล้ว เห็นหญิงชราที่เขาเพิ่งคุยด้วยยืนอยู่ที่ประตูบ้าน หนูหามอเตอร์ไซค์อยู่หรือจ๊ะหญิงชราถามด้วยเสียงเย็นชา ครับป้าเห็นมอเตอร์ไซค์ผมไหมครับ โจ้ถามด้วยเสียงสั่นเครือ หญิงชราพยักหน้า เห็นจ้าแต่มันหายไปแล้ว โจ้รู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้น ป้าคิดยังไงครับ หญิงชราทำท่าทางเหมือนจะยิ้มหนูโดนมนต์ปิดตาจากผีในทุ่งนานี้จ้า โจ้ตกใจผีอะไรครับ หญิงชราพยักหน้า ผีในทุ่งนานี้ชอบเล่นกับคนที่มาส่งของตอนกลางคืน พวกเขาจะปิดตาหนูแล้ว ทำให้หนูหลงทาง โจ้รู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้น แล้วผมจะทำยังไงดีครับ หญิงชราทำท่าทางเหมือนจะยิ้มหนูต้องหาทางออกเองจ้า โจ้รู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังถูกเล่นตลกเขาจึงตัดสินใจเดินออกจากบ้านและพยายามหาทางกลับ เมื่อเขาเดินไปเรื่อยๆเขาเริ่มสังเกตเห็นว่าทุกอย่างรอบตัวเขาดูเหมือนเดิมไม่ว่าจะเดินไปทางไหนเขาก็ยังคงเห็นบ้านหลังนั้นอยู่ นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆ โจ้คิดในใจเขารู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากในทุ่งนาเขาหันไปมองแล้ว เห็นหญิงชราที่เขาเพิ่งคุยด้วยยืนอยู่กลางทุ่งนา หนูหาทางออกไม่ได้หรอกจ้าหญิงชราพูดด้วยเสียงเย็นชา โจ้รู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้น ป้าช่วยผมทีครับ หญิงชราพยักหน้า ถ้าหนูอยากออกจากที่นี่หนูต้องทำตามที่ผีบอก โจ้พยักหน้า ผมจะทำตามครับ หญิงชราทำท่าทางเหมือนจะยิ้มผีบอกให้หนูร้องเพลง แสงจันทร์กลางทุ่งนา แล้วหนูจะพบทางออก โจ้รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติแต่เขาก็ไม่กล้าปฏิเสธ เขาจึงเริ่มร้องเพลง แสงจันทร์กลางทุ่งนา ด้วยเสียงที่สั่นเครือ เมื่อเขาเริ่มร้องเพลงเขาเริ่มสังเกตเห็นว่าทุกอย่างรอบตัวเขาค่อยๆเปลี่ยนไปทุ่งนาที่เคยมืดมิด เริ่มสว่างขึ้น และเขาก็เห็นมอเตอร์ไซค์ของเขาจอดอยู่ไม่ไกล นี่มันอะไรกัน โจ้คิดในใจเขารู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ เมื่อเขาเดินไปที่มอเตอร์ไซค์เขาเห็นหญิง